ขอเสียงคนอมเม็ดสมุนไพร I-HERB หน่อยครับ ขอเสียงคนอมเม็ดสมุนไพร I-HERB หน่อยจ้ะ ชุ่มคอมาก
ฉันไม่ติดเหล้ากาแฟ ฉันน่ะติดแกมากกว่า หัวใจตอนนี้ไม่ว่างเพราะมีเธออยู่ข้างๆนี่ไง เจอหน้ากันอยู่แทบทุกวัน เพื่อนมาทำให้เบื่อได้ไง มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันจะตอบให้หายสงสัย วันแรกจนมาวันนี้เธอไม่เปลี่ยนเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้อย่างไร แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรัก ก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้ อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย แม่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  พอมีแฟนก็หายตัวไปเลยนะ นี่เพื่อนไงยังจำได้อยู่ไหมล่ะ ใช่สิ แต่ก่อนนี้ตัวแทบติดกัน เดี๋ยวนี้แค่ทักแชทกว่าจะอ่านกันสิบวัน ตอนโสดมันเหงาเก่งทักมาหาสามเวลาตอนนี้แค่นัดเจอแทบจะกราบขอเข้ามา จะติดแฟนก็มี limit หน่อยนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนสนิทเลิกคบก็ไม่เหลือใครแล้วนะ วันแรกจนมาวันนี้เธอไม่เปลี่ยนเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้อย่างไร แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรัก ก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารัก เกินไปครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครอะไรไม่รู้ อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
ตอนผมพูดไอให้พูดว่าเฮิร์บไอ ไอ น่ารักที่สุด อย่าลืมนะครับ เขามีตรงนี้ถึงสองทุ่มเลยนะจ๊ะ มา challenge กันเยอะๆเด้อ อ่ะ
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรัก ก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารัก เกินไปครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้ อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย แฟนผมน่า รัก ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย อุ๊ยรถไฟฟ้ามาพอดีเลย I-HERB ด้วย
ว้าว โอเคส่งเสียงกับพรีเซนเตอร์ไอครับกับมาริโอเมาเลอร์เฮ้ยจริงด้วยเออนี่พอดีเลยทุกคนหันขึ้นไปดูโอ้โห
ขอบคุณมากครับ ครับ นี่ฮะ
i-HERB อร่อยชุ่มคอนี่ sugar free ด้วยที่สุดเลยนี่ด้านบนนะด้านบนนะคันด้านบนสุดเลยนะครับโอ้โหเท่มากเลยอ่ะโอ้แสดงว่าเราจะมองเห็นมาริโอนี่แบบในทุกๆวันแล้วก็ทุกๆที่ด้วย
ใช่จ้ะ ใช่ผมนัดเข้ามาตะกี้ผมจ้างจ้าง
หุยโอ้โห นี่คือนัดมาเลยนะฮะไหนวันนี้มีใครกลับ บี ที เอส ไหมฮะ อ่า
โอ้โห
นี่ปลายทางคือหมอชิดเนาะแต่ปลายทางชีวิตพวกเราคือมาริโอใช่ไหมฮะ
ไอ Thank you ครับเออ
แต่จริงๆมุกเนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะก็มีส่วนขยายต่อไปแล้ว
โอเคครับ
ปลายทางไม่ใช่หมอชิดแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> โอเคเอาล่ะอีกหนึ่งความพิเศษวันนี้ครับเดี๋ยว lucky fan จะได้ขึ้นมาถ่ายรูปแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับคุณบนเวทีด้วย
ได้เลยครับ
อ่ะดังนั้นตอนนี้ครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเชิญ lucky fan ที่ได้รับสิทธิ์นะครับในการที่มาถ่ายภาพกับมาริโอครับ standby ฝั่งนี้ได้เลยนะครับก็คือซ้ายมือของทุกๆท่านนะครับตามลำดับเลยนะเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับเดี๋ยวรบกวนทุกท่าน